ท่านสาธุชนกำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง วันนี้รายการธรรมะตอนเช้าก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 15 เมษายน 2566 13 14 15 นี่ถือว่ายังอยู่ในช่วงบรรยากาศของวันสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ หลายคนหลายท่านก็คงจะ กำลังเฉลิมฉลองวันสงกรานต์ บ้างก็ไปทำบุญที่วัดโน้นวัดนี้ บ้างก็เดินทางไป ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็คือ ถือว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ยาวๆ พรุ่งนี้ได้อีกวันหนึ่งวันที่ 16 เดี๋ยววันจันทร์ก็ กลับสู่ สถานที่ทำงานไม่ว่าจะเป็น เมืองหลวงกรุงเทพมหานครหรืออยู่จังหวัดไหนหลายคนก็เริ่มเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับบ้าน กลับที่ทำงาน แต่ว่า ระหว่าง 2-3 วันนี้ ส่วนใหญ่ก็นิยมในเรื่องของการ ทำบุญ การทำบุญก็มีหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่เราตื่นเช้ามาก็ทำบุญใส่บาตร หรือบางครั้งก็ไปทำบุญ ในสิ่งที่เราชอบ ก็มีหลากหลาย ทำบุญให้กับโรงเรียนให้กับ เด็กให้กับคนสูงอายุ หรือบางคนก็ ทำประจำทุกปีทำบุญบ้าน เพราะว่าต้องการให้ เป็นสิริมงคล อย่างที่ ผู้รู้นักปราชญ์ท่านกล่าวเอาไว้ว่าบางคนก็อยากจะเสริมดวงเสริมโชค แต่ว่าดวงดีนั้นก็อยู่ที่การทำดี เพราะ เราดีดีกว่าดวงดี เพราะดีนั้นมีที่เราดีกว่าที่ดวง ทำดีนั่นแหละเราหน่วง เอาดีทั้งปวง มาทำให้ดวงมันดี ดวงชั่วไม่ได้เลยนี่ ถ้าเราขยันมีความดีทำไว้เป็นคุณ อยู่ดีตายดีเพราะบุญ ทำไว้เจือจุน ตลอดชีวิตติดมา ดวงดีมีอยู่อัตรา ก็เพราะเหตุว่าเราทำดีเป็นเห็นไหม เหตุนั้นเราท่านใดใคร ทำดีเสมอไป ดวงดีจักมีสมบูรณ์ ก็คือทำดีนั่นเอง ทำดีเดี๋ยวดวงมันก็จะดีเอง นี่วันนี้อาตมาภาพก็มีกำหนด คิดนิมนต์ ไป ทำบุญบ้านเจริญพุทธมนต์ที่บ้านประดูเรียง ช่วงบ่ายก็มีงานฌาปนกิจศพแสดงธรรมงานศพที่วัดบ้านสวนควนขนุน คุณแม่อารีรุ่งเรือง อายุ 70 ปี ท่านก็ได้วายชนหรือว่าเสียชีวิตไป เมื่อวัน ที่ 11 ก่อนเทศกาลสงกรานต์ นี่ก็กำหนดฌาปนกิจศพวันนี้ ก็เรื่องของชีวิตเปลี่ยนไปตาม วันเวลาแล้วก็ เหตุ กฎแห่งกรรมหรือเหตุปัจจัยแต่ละคนแต่ละท่านก็อาจจะคล้ายคลึงกันบ้างไม่เหมือนกันบ้าง อย่างที่พูดอยู่สม่ำเสมอว่าบุญทำกรรมแต่ง นะ เอาละเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนี่พูด ไปถึงตอนเรื่องของมงคลเกี่ยวกับทิศต่างๆว่าควรทำดีอย่างไร ก็ยังไม่จบ <coughs> เหลืออยู่ในเรื่องของ ทิศที่เป็นมงคลเกี่ยวกับ การปฏิบัติต่อสมณพราหมณ์ การปฏิบัติต่อสมณพราหมณ์ก็คือ นักบวช ก็หลักการง่ายๆว่าต้องเข้าหาด้วยความเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านและนำไปปฏิบัติ ก็จะได้ รับประโยชน์ คือ สมณพราหมณ์นักบวชท่านก็จะ บอกทางสวรรค์ให้อย่างนี้เป็นต้น เอาละท่านผู้ฟัง วันนี้นี่ถือว่ายังอยู่ในเทศกาล สงกรานต์คนไทยเรามีความเชื่อว่าเป็นปีใหม่ เป็นปีใหม่ อย่างพี่น้อง ชาวจีน เอาปีใหม่ก่อนปีใหม่ของสากลก็1มกราคมของทุกปี อยู่ประมาณเดือนมกราคม พอเดือน ประมาณกุมภาพันธ์ก็เป็นปีใหม่ สินเจียยู่หีสินนิยวดหวดใช้ของพี่น้องชาวจีนหรือคนไทยเชื้อสายจีน พอถึงเดือนเมษาเขาก็ ถือเป็นประเพณีมายาวนานแล้วว่าเป็นปีใหม่ไทย เมื่อถึงปีใหม่ก็อย่างที่กล่าวเมื่อตอนต้นรายการว่า คนทั่วไปก็จะนิยมทำบุญบ้าน เพราะว่าเป็นความเชื่อว่าต้องการให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้อยู่อาศัย ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข โดยเฉพาะเดือนนี้เป็นเดือนที่อากาศร้อน เปิด air condition เปิดพัดลมแล้วก็ยังเอาไม่อยู่ ประพรมน้ำสาดน้ำกันก็ยังร้อนอยู่ ก็เลยต้องหาความเย็นทางจิตใจ นิมนต์พระคุณเจ้าไปสวดเจริญพระพุทธมนต์ เมื่อได้ฟังธรรมะ ได้ฟังบทสวดจิตใจก็จะมีความสงบ ญาติพี่น้องก็สามัคคีรักใคร่ปรองดองกันดี ไม่ทะเลาะวิวาทบาดหมาง คนโบราณเชื่อว่าช่วง ปีใหม่ไทยอย่างนี้นี่เป็นสิ่งที่เราได้รับสิ่งใหม่ๆก็คือมงคลกับชีวิต ขับไล่การสวดมนต์นี่ขับไล่สิ่งที่ชั่วร้าย หรือบางคนเชื่อยิ่งไปกว่านั้นว่าสามารถ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บได้ ผู้ที่เข้าร่วมในพิธี คนในบ้านหรือว่าญาติมิตร <coughs> เวลาเราขึ้นบ้านใหม่หรือทำบุญบ้าน ก็ต้องดูวันเวลาที่เหมาะสม อย่างที่กล่าวเมื่อวันก่อนว่า ช่วงเทศกาลปีใหม่นี่พระคุณเจ้าทุกวัดนี่ติดกิจนิมนต์ เกือบทั้งเดือน <laughs> แล้ววันที่เขาเลือก โดยตรงกัน เกือบทุกบ้านก็คือวันเมื่อวาน วันนี้ ช่วงนี้แหละ13 14 15นี่แหละ ก็จะนิยมกัน จำนวนพระที่นิมนต์ไปทำบุญบ้านก็นิยมเป็นเลขคี่ ตั้งแต่5รูป5 7 9แต่ความจริง4รูปก็ ทำสังฆกรรมหรือสวดได้ แต่ถ้าพูดแล้วมันจะยาวนะเคยเล่ามาแล้วเรื่องนี้ครั้งหนึ่ง ว่าทำไม ไม่เอา4รูป ทำไม4รูปจึงเชื่อว่าเป็นงานศพหรืองานวัดมงคล ฉะนั้น ปัจจุบันเขาเลยนิยมเลขคี่5 7 9แต่ว่าเวลานี่สำคัญเรื่องของกำหนดเวลา ถ้า บางบ้านนี่เขา รู้แล้วว่าช่วงนี้นี่ ส่วนมากพระจะได้รับการนิมนต์ไว้ก่อน ถ้าเราไปนิมนต์ทีหลังก็จะ ไม่ได้รับนิมนต์ ที่แดงมันแดงภาษาตายว่าปลาติดกิดหมดแล้ว ทีนี้ก็มีบางบ้านที่เขา สามารถปรับก็คือเวลา <coughs> สามารถทำตอนเช้าได้ ตั้งแต่ 6:30 7 โมงอันนี้ก็ทำได้แล้ว พอสายๆก็ทำได้ ย้ายเลยเที่ยงหมายถึงถ้ามีอาหาร แต่จริงๆหลังเที่ยงก็ทำได้ถ้าเป็นการทำบุญแบบสวดโดยไม่มีอาหาร ที่พระคุณเจ้าท่านฉันอาจจะเป็นเครื่องไทยทานเครื่องไทยธรรมอย่างอื่นอันนี้ก็ยังทำได้แต่เขาไม่ค่อยนิยมโดยมากจะนิยม ช่วงก่อนเพล แต่อย่างที่กล่าวก็คือ 6:30 ถึง 7 โมงนี้เริ่มทำพิธีได้ ก็สามารถที่จะ ทำให้ เราสามารถทำบุญในช่วงที่เราอยากจะทำก็คือช่วงนี้แหละ ส่วนเวลาทำบุญบ้านหรือทำบุญอะไรนี่ สิ่งหนึ่งที่หลายคนเกือบลืมแต่พอถึงเวลาต้องหา คือพิธีกรหรือศาสนพิธีกรผู้นำ การทำ พิธีการทางศาสนา อันนี้ก็ต้องเตรียม ถ้าให้ดีก็คือคนที่เคยบวชเรียนมา พอรู้ ศาสนพิธีก็สามารถที่จะทำได้ แต่สำคัญก็ต้องมีความกล้าแสดงออกด้วย เพราะเวลาทำบุญรวมญาตินี่ คนบางบ้านบางตระกูลก็คนมาก คนที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ถ้าไม่มีความมั่นใจก็จะเก้อเขิน แต่บางคนที่ทำอยู่บ่อยๆทำมานานแล้วก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่อย่าลืมว่า คนเก่าคนแก่วันเวลาผ่านไปนี่ก็เอาชีวิตของเขาไปด้วย <laughs> หมายความว่า ศาสนพิธีกรนี่แก่ตัวลงไปทุกวันถ้าเกิดว่าไม่หาคนรุ่นใหม่มา สืบทอดสืบต่อทำหน้าที่แทนมันก็จะหมดลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอย่างที่บอก นำเสนอญาติโยมว่า บุคคลใดที่เคยบวชเรียนมานี่ควรจะศึกษาวิชาศาสนพิธีกรไปด้วย ไม่ว่า เวลาเทศกาลงานไหนเราก็สามารถทำได้ ในเรื่องของพิธีกร ส่วนข้าวของเครื่องใช้ ก็ควรจะเตรียมให้เรียบร้อย ตั้งแต่โต๊ะหมู่แจกันพระพุทธรูป ได้สายศีลสายมงคล หม้อหรือว่าขันน้ำมนต์ <coughs> อาสนะตาลปัตร อย่างเนี้ยต้องเตรียมให้พร้อมตั้งแต่ก่อนงาน สถานที่ ก็ต้องดูความเหมาะสมของบ้านด้วย ว่าจะวางมุมไหนตรงไหนในส่วนของบ้านโดยมากนี่โต๊ะหมู่บูชา หรือพระพุทธรูปเราจะวางไว้ขวามือของพระคุณเจ้า นั่งต่อไป ดูทิศทางให้เหมาะสม เดี๋ยวนี้นี่ เป็นเกือบทุกบ้านทุกงานจะมีพัดลม <laughs> พัดลมตัวไหนที่เปิด ตรงกับโต๊ะหมู่นี่ต้องปิดทุกที จริงๆแล้วมันไม่ยากเลย แล้วก็ไม่ร้อนด้วย ก็คือหันไปทางที่คนนั่งอย่าหันมาทางโต๊ะหมู่ก่อน ตอนที่กำลังสวดหรือจุดเทียน แล้วก็ล็อกคอเอาไว้ <laughs> ภาษาชาวบ้านภาษาสามัญล็อกคอพัดลมไปเนี่ยก็ช่วยได้ระดับหนึ่งยิ่งอากาศร้อนๆอย่างนี้ ส่วนเรื่องของอาหารไม่ควรจะเตรียมไว้ก่อนควรจะเก็บไว้ในครัวหรือว่า ซีล ใส่ตู้กับข้าวหรือซีลไว้ก่อนป้องกันแมลงวันหรือว่า แมว <laughs> สัตว์ไปกิน ถึงเวลาพอพระ ขึ้นอิติปิโสเตรียม ขึ้นบทพาหุง ถึงค่อยยกมา นี่คือลักษณะ เบื้องต้น แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ญาติโยมก็คงจะรู้อยู่แล้วล่ะนะก็คงไม่ได้ยากอะไร นะ ดังที่บอกว่าการที่เรานิมนต์พระคุณเจ้า ไปในงานทำบุญบ้านนี่ก็เหมือนกับว่า ได้เชื้อเชิญสมณพราหมณ์นะเพราะว่าพระสงฆ์เปรียบเสมือนผู้ทรงคุณธรรม คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบอกมากล่าวมาเผยแผ่ให้กับ อุบาสกอุบาสิกา หรือผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เป็นผู้นำทางจิตใจ เราจึงควรบำรุงพระสงฆ์ผู้เปรียบเสมือนทิศเบื้องบน การที่จะทำอะไรไม่ว่าการต้อนรับการถวาย ก็ทำด้วยจิตเมตตาใจเมตตา คำพูด ก็พูดด้วยเมตตา คนรุ่นใหม่นี่ห่างเหินจากคำวัดแล้ว อาตมานี่เป็นของพระ หรือว่าการนิมนต์ อารัธนานิมนต์ หรืออะไรคำที่ใช้กับพระเนี่ยประเคนถวาย อย่างเนี้ยต้องศึกษาด้วยคำพูดก็พูดด้วยความถูกต้องและประกอบด้วยเมตตา อุปถัมภ์ด้วยปัจจัย4อาหาร จีวร ที่อยู่อาศัยเสนาสนะ <coughs> แล้วก็กีฬานเภสัชยารักษาโรคนี่ก็ต้อง บำรุง พระคุณเจ้าด้วยเมตตา ส่วนพระสงฆ์ก็ย่อมอนุเคราะห์ คฤหัสถ์ญาติโยม เบื้องต้นนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าให้ห้ามจากการทำความชั่ว จากนั้นจึงตั้งอยู่ในความดี อนุเคราะห์ด้วยความปรารถนาดี ไม่ใช่ว่าอนุเคราะห์เพียงเพราะหวังลาภสักการะหรือผลประโยชน์จากญาติโยมแต่ว่าต้องมีจิตปรารถนาดี จิตใจบริสุทธิ์ ให้ฟังธรรมที่ยังไม่เคยได้ฟัง หรือบางครั้งธรรมที่เคยฟังแล้วยังไม่เข้าใจชัด ก็ทำให้ ญาติโยมได้ เข้าใจหรือปฏิบัติต่อสิ่งนั้นได้ถูกต้องยิ่งขึ้น เกิดความแจ่มแจ้ง และที่สำคัญบอกทางสวรรค์ให้ ก็คืออะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำให้ญาติโยมมีความสุขความเจริญในชีวิตยิ่งขึ้นไป นี่เรียกว่า ทิศเบื้องบน ส่วนทิศเบื้องหน้าบิดามารดา ก็ต้องปฏิบัติอย่างดี ทิศเบื้องขวาครูบาอาจารย์ก็ต้องปฏิบัติอย่างดี ทิศเบื้องหลังบุตรภรรยาก็ต้องดูแลเอาใจใส่ ทิศเบื้องซ้ายมิตรสหาย ก็ต้องให้ความเคารพนับถือช่วยเหลือเกื้อกูลกันเหล่านี้ เอาละท่านผู้ฟังอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่า ตอนที่เราจะยกกับข้าวมานี่ โดยมากต้องให้ พระท่านขึ้นบทพาหุงก่อน แต่มีอีกบทหนึ่งที่นับว่า คนโบราณก็นำมาใช้ในการทำบุญบ้านเหมือนกัน เรียกว่าการสวด คาถาโพธิบาท หรือคาถามงคลจักรวาล8ทิศ อีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่ากำแพงมนต์ คนสมัยก่อนนี่ก็ทำเป็น เหมือนกับ เถาวัลย์ถัก หรือหญ้าคามาถัก แล้วพอพระเจริญพุทธมนต์นำมาวางในถาด จากนั้นก็ไป ล้อมรอบบ้าน เพราะว่า มีความเชื่อว่าป้องกันสิ่งเลวร้ายให้ชีวิตปลอดภัย อันนั้นในสมัยก่อน ปัจจุบันไม่ค่อยเห็นแล้ว เพราะว่า พุทธมนต์หรือพุทธคุณนี่ อันนี้เป็นเรื่องจริงไม่ใช่ความเชื่อ สามารถคุ้มครองป้องกันได้มีอยู่มากมายในพระสูตรหรือว่าในพระไตรปิฎก ก็ได้ตรัสเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของบารมี ของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบัน การที่เราได้ยิน ไม่ว่าฝ่ายบรรพชิตหรือคฤหัสถ์บอกว่าอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย อ้างของความศักดิ์สิทธิ์ ของพระศรีรัตนตรัย แม้แต่ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆการ เจริญพุทธมนต์พุทธาภิเษก ก็ต้องอาศัยการสวดมนต์ หรือว่าพิธีกรรม ในการปฏิบัติธรรมการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ก็ต้องอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย ทุกๆอย่าง แม้ที่บอกว่าการทำบุญบ้าน การทำบุญในเทศกาล ทุกเทศกาลก็อ้าง คุณพระศรีรัตนตรัยเพราะสามารถป้องกันภัยพยันตรายได้ทั้งทุกทิศ คนที่สวดประจำนี่ สัตว์ร้ายภูตผีปีศาจไม่อาจจะกล้ำกลายได้ แล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง ที่สำคัญก็คือ โชคลาภจะเกิดทวีผลมากขึ้น ตื่นนอนก่อนนอนแผ่เมตตาตลอดเวลา เราก็จะเป็นผู้ที่มีบุญ เพราะว่าการสวดหรือว่ามนต์ แปลว่าการตรึกตรอง ซ้ำๆนะ เป็นการนึกถึงคุณความหมายของพระรัตนตรัยจิตใจก็จะ มั่นคงเข้มแข็ง มีสมาธิ พลานุภาพทางจิตก็จะเกิดขึ้นคือจิตมีคุณภาพนั่นเอง อ้าวทีนี้มาถึงแล้วเตรียมยกกับข้าวมาเลย <laughs> ที่ว่ายกกับข้าวก็คือจะขึ้นบทพาหุงแล้ว พาหุงเดี๋ยววันนี้จะบอกถึงความหมายโดยย่อๆตามเวลาที่สมควร บทพาหุงบทแรกก็คือพาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุตันตังครีเมกลังอุทิตโครัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปวัตุเตชยมังกลานิ แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า พญามาร เนรมิตหรือว่าเสกแขนขึ้นมา1,000ในพันมือนั้นมีอาวุธครบมือ ปืนผาหน้าไม้ดาบหอกอะไรต่างๆเท่าที่จะมีได้ในสมัยนั้น แล้วก็ขี่ช้างครีเมฆช้างชื่อว่าครีรีเมฆ โห่ร้องคือก้องทำให้เกิดความน่ากลัว เข้ามามุ่งหมายจะทำลายพระพุทธเจ้า แต่ว่า พญามาร พ่ายแพ้พระพุทธเจ้า ด้วยทานของพระองค์ที่บำเพ็ญมา หลายภพหลายชาติ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเหตุนี้ นะ เนี่ย พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในตอนนั้นก็คือใต้ต้นโพ หรือภาษาบาลีที่เรียกว่าอัสสัตถพฤกษ์ พระองค์นี่บ่ายพระพักตร์หรือบ่ายหน้า สู่ทิศปราจีน ผันพระพิสดางเข้าข้างต้นพระศรีมหาโพธิ์ นั่งคูขาคือกัดสมาธิ ตั้งพระกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เจริญอานาปานสติภาวนา ทรงตั้งสัจจะอธิษฐานว่าถ้ายังไม่ลุพระโพธิญาณเพียงไร ก็จะไม่ลุกจากรัตนบัลลังก์นี้ ในคราวนั้นเนี่ยพระยาวัสวัสดีมาร พระยาวัสวัสดีมารนี่ความจริงเมื่อก่อนทำความดีมานะ แต่ว่า มีความเห็นผิดก็กลายเป็นเทวดาฝ่ายมารไป สันดาน <laughs> คอยพูดครับตรงๆจิตใจก็เลย หยาบกร้าน หยาบกระด้าง ก็คิดจะเบียดเบียนบีฑาพระพุทธเจ้าเพราะว่าไม่อยากให้พระพุทธเจ้านี่พ้นไปจาก โลกิยวิสัย คือไม่อยากให้พ้นไปจากวิสัยของชาวโลก ก็เลยหา หนทางต่างๆที่จะ เบียดเบียนทำร้ายอย่างที่บทแรกที่กล่าวก็คือมากับช้าง <laughs> ขี่ช้างครีเมฆ ช้างเชือกนี้นี่สูง150โยชน์นะ ก็ว่าอย่างนั้นนะ1โยชน์นี่ท่านผู้ฟังคงยังจำได้นะที่บอกว่า1โยชน์นี่เทียบเท่ากับประมาณ16กิโลเมตร16กิโลเมตรฉะนั้น ช้างเดินทางมา150โยชน์ จึงเท่ากับ 2,400 กิโลเมตร ถ้าเกิดว่าเป็นประเทศไทยเรานี่ จาก เหนือ จากเบตงถึงเชียงใหม่ไหมหรือว่าไกลกว่านั้น ลักษณะประเทศไทยเรามีรูปร่างเหมือนขวานนะ อันนี้พูดถึงเรื่องจังหวัดกันหน่อยดีกว่าท่านผู้ฟังพูดถึงประเทศก่อนพักเรื่องของพญามารไว้ก่อน <laughs> ประเทศไทยนี่มีลักษณะเหมือนขวาน ถ้านับ จากเหนือสุด ถึงใต้สุด คือนับจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ไปจนถึงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ถ้าเราจำได้เมื่อหลายปีก่อนนะ พี่ตูนบอดี้สแลมใช่ไหม วิ่งจากเบตงยะลาไปถึงเชียงราย ตอนนั้น มียอดเงินการบริจาค โครงการคนละก้าวใช่ไหมช่วยเหลือโรงพยาบาล น่าจะได้ประมาณเกือบ700ล้านหรือ700กว่าล้านบาท คนไทยใจบุญนะ เนี่ยแล้วก็ถือว่าช่วยสาธารณกุศล ความยาวประมาณ 1,650 กิโลเมตร ในส่วนที่กว้าง ที่สุดนี่วัดจาก ทิศตะวันตกอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี มาแล้วอีกด้านก็คือด่านเจดีย์3องค์จังหวัดกาญจนบุรี ประมาณ800กิโลเมตร นี่คือส่วนที่วัดด้านข้าง แผ่นดินที่แคบที่สุดเนี่ยก็วัดจากแนวชายแดนกัมพูชา ที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด คลองใหญ่ตราดนะไม่ใช่คลองใหญ่ป่าพยอมนะ <laughs> พัทลุงเรามีชื่อคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่เหมือนกันอำเภอป่าพยอมบ้านคลองใหญ่ ก็คือ ตรงนั้นเนาะจังหวัดตราดคลองใหญ่จังหวัดตราดระยะทางประมาณ410เมตร410เมตรนี่ถือว่าน้อยนะ ไม่ได้กว้างเท่าไหร่ แล้วพื้นที่ที่แคบที่สุด นะ ส่วนแคบนี่ที่เขากำลังเคยมีโครงการ จะขุด คอคอดกระถ้าญาติโยมท่านผู้ฟังเคยได้ยินนะเขาจะมีโครงการขุดคอคอดกระเพื่อให้เรือวิ่งผ่านได้ เรือมาจากสิงคโปร์มาเลเซีย วิ่งผ่านคอคอดกระนี้ก็จะลดค่าใช้จ่าย แต่ว่า หลายคนก็คัดค้านว่าถ้าไปขุดอย่างนั้นก็จะทำให้เกิด ลักษณะของภูมิศาสตร์นี้เสียหาย ความเชื่อในเรื่องของ ความสามัคคีเหมือนกับประเทศนี้โดนแบ่งแยก ก็เลยมีการคัดค้านกันอยู่ยังไม่ได้ขุด ระหว่างอ่าวไทยอันดามันตรงนั้น ระยะทางก็10 กิโลเมตร คือที่จังหวัด ชุมพรระนอง ตรงนั้นก็ประมาณ50 กิโลเมตรเรียกว่าคอคอดกระ นี่คือเรื่องของ พื้นที่ประเทศไทยที่บอกว่า พระพุทธเจ้านี่ ก็ทรงทำความเพียร มีแผ่นดินเป็นพยานพระแม่ธรณี เอาละทีนี้กลับมาเข้าสู่เรื่องของ บทพาหุงต่อว่า พญามารนี่ก็ได้ ทำแสดงฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ต่างๆเมื่อทำอะไรพระพุทธเจ้าไม่ได้ก็มีความโกรธแค้น หรือว่าไม่พอใจ แล้วก็ เนรมิตหรือว่าเสก ให้เกิดพายุใหญ่ เกิดฝนเป็นก้อนหินฝนก้อนหิน ก้อนศิลา แล้วก็ฝนเป็นอาวุธศาสตราต่างๆเป็น ก้อนหินก้อนไฟ ถ่านเพลิง เนี่ยแต่ก็ทำอะไรพระพุทธเจ้าไม่ได้ เป็นเรื่องอัศจรรย์ว่าพอฝนเหล่านั้นฝนอาวุธเหล่านั้นพุ่งมา ก็กลายเป็นดอกไม้ แล้วตกลง ใกล้พระพุทธเจ้า อันนี้ถ้าเราเคยเห็นในเรื่องของ ภาพยนตร์หรือว่า สารคดีเรื่องเล่า ความเป็นจริงจะเป็นอย่างไรไม่รู้แต่ว่าเราเปรียบเทียบอุปมาอุปไมย ว่าหมายถึงว่าสิ่งเลวร้ายต่างๆไม่สามารถที่จะทำให้พระทัยของพระผู้มีพระภาคหวั่นไหวได้ บทนี้จึงเป็นบทที่นำมาขึ้นตอนต้น ต่อมาเรื่องของอาลวกยักษ์ มีพุทธภาษิตว่ามาราธิเรกมพิยุตชิตสัพปรติงโครัมปนาลวกมะกมทัตยขังขันติสุตันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่าอาลวกยักษ์ อาลวกยักษ์นี่มีฤทธิ์ ยิ่งกว่าพญามาร แต่ สิ่งที่คล้ายกันหรือเหมือนกันก็คือมีจิตใจหยาบกระด้าง ทีนี้ ไม่ค่อยมีความอดทนในเรื่องของความดี ต้องการจะมา ทำลายพระพุทธเจ้าเหมือนกัน เรื่องเล่าว่าอาลวกยักษ์นี่เคยอยู่ในวิมานต้นไทรในป่าใหญ่ แล้วก็กินคนและสัตว์ที่เข้ามา ดื่มน้ำในสระนั้น เรื่องก็คือพระเจ้าอาราวีนี่ ตอนนั้นพอรู้ว่ายักษ์จับคนกิน พระองค์ก็ โดนจับเหมือนกัน แต่ว่า ด้วยความมีปัญญา จึงบอกยักษ์ว่าถ้ากินพระองค์นี่ก็กินได้ครั้งเดียว แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยพระองค์ไปเนี่ยพระองค์จะส่งคนมากินได้ทุกวัน ยักษ์ ก็เชื่ออุบายของ เจ้าเมืองอาราวี จากนั้นเจ้าเมืองท่านก็ กลับไปเมือง ตอนแรกคิดว่าจะบิดพลิ้วสัญญาเพราะว่ายังไงก็รอดชีวิตแล้ว แต่คิดไปคิดมาเกิดความกลัว ว่าอาฬวกยักษ์นี้ไม่ธรรมดา เพราะถ้าธรรมดานี่คงจะอยู่เป็น ในวิมานต้นไทรใหญ่หรือว่าจับ สัตว์จับคนกินไม่ได้ที่ผ่านมา ก็เลย หาวิธีการปรึกษา อำมาตย์หรือว่าบุคคลใกล้ชิดว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรดี ก็เลย มีผู้เสนอว่า ให้ส่งเด็กส่งคนแก่ไปก่อน หรือว่าจะส่งนักบวช เพราะว่านักบวชนี้ไม่มีญาติแต่ถ้าส่งนักบวชนี้จะโดน เขา ประณามว่าจิตใจโหดเหี้ยมโหดร้าย ถ้าส่งเด็กไปอีกก็เขามองว่าไม่มีความเมตตา เพราะฉะนั้นคิดไปคิดมาก็เลยส่งนักโทษ นักโทษยังไงเขาก็ต้องโดนโดยเฉพาะนักโทษที่กำลังจะ ถูกตัดสินประหารชีวิต ยังไงก็ต้องตายอยู่แล้ว เลยออกอุบายให้นักโทษ นำอาหาร ไปให้ยักษ์ แต่ว่าพอนำอาหารไปยักษ์ก็จับกินซะด้วย กินไปเรื่อยๆกินไปกินไปจนนักโทษหมดคุก แล้วก็คิดว่าจะทำยังไงต่อ นะ แต่จริงๆแล้วเรื่องมันยาวมากนะเรื่องมันยาวเอาเป็นว่า เล่าย่อๆเท่านี้แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ชนะ ยักษ์นี้ได้นะ ด้วยความที่ พระองค์มีขันติมากกว่า มีความซื่อสัตย์ มีปัญญาเหนือกว่า ยักษ์ก็เลย ต้องยอมศิโรราบให้กับพระพุทธเจ้า ต่อไปเรื่องของช้างนาลาคิรี นาลาคิริงกจวรังอธิมัตถภูตังทาวัคคิจักกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพตุเตชยมังคลานิ ช้างนาลาคิรีนี่ เหมือนช้างตกมัน ท่านผู้ฟังก็คงเคยเห็นข่าวใช่ไหม ช้างเวลามันตกมันนี่มันจะมีความโหดร้าย ทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า บางครั้งรถยนต์รถกระบะที่ขวางรถเก๋งโดนกระทืบ คน มาขวางก็โดนเตะโดนเหยียบเสียชีวิต นี่อย่างที่เราเห็นปัจจุบันแต่ในอดีตนี่ช้างนาลาคิรีนี่ ร้ายกาจกว่านั้น ก็ ต้องการที่จะ <coughs> ที่จริงช้างนี่ เหตุเกิดเพราะพระเทวทัต ให้กินเหล้าด้วยนะ มอมเหล้าช้างไอ้ช้าง ยิ่งตกมันแล้วกินเหล้าเข้าไปอีกก็เกิดความดุร้ายเป็น2 เท่า แล้วก็ ปล่อย ไอ้ควานช้างนี่ปล่อยไปทางที่พระพุทธเจ้าเสด็จมา พระอานนท์ต้องการจะ ออกรับเรือป้องกันพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธองค์บอกว่าไม่ต้อง พระอานนท์ไม่ต้อง อันนี้เป็นเรื่องของพระพุทธองค์ <coughs> พระองค์ สามารถที่จะ ปราบช้างหรือว่าช้างนี่ทำอะไรพระองค์ไม่ได้ ที่สุด โดยเมตตาที่ยิ่งใหญ่ ช้างนั้นก็ยอมสิรุราบ นี่เมตตาบารมี เป็นอิทธิฤทธิประการหนึ่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลาหมดอีกแล้วท่าน <laughs> ก็ขออนุโมทนากับการติดตามรับฟังของท่านทั้งหลายในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนี้ มีความสุขความเจริญ มีคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครอง คิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัยเดินทางไปไหน เหนือกลางอีสานใต้หรือว่าขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้มีความปลอดภัย เจริญสุขเจริญพรพบกันใหม่ครั้งวันพรุ่งนี้